ใส่หอมใหญ่ครับ หนึ่งหัว น้ำปรุงตี้เฮาผสมไว้ครับผม ใส่เลย ถัดมาก็นี่เลยครับ เครื่องตุ๋นยาจีนครับ ใส่เลย สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาทำเนื้อตุ๋นเปื่อยๆ ครับ ไปทำกั๋นเลย ครับ ถัดมาก็ผสมเครื่องปรุงกั๋นครับ นี่นะครับ น้ำมันหอยครับ ประมาณครึ่งทัพพี แล้วก็ฝาเขียวครับ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ ครับ ถัดมาก็ซีอิ๊วขาวครับ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะเหมือนกั๋นครับ ครับ แล้วถัดมาก็ซีอิ๊วดำหวานครับ แล้วแต่ชอบครับ นิดหน่อย เพื่อแต่งสีครับ ถัดมาก็น้ำตาลครับ 1 ช้อน แล้วก็ผงนัวครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ครับ คนให้เข้ากั๋นครับ ให้น้ำตาลให้ละลายครับผม ครับ เมื่อละลายแล้วก็ขั้นตอนต่อไปเลยครับผม ครับ น้ำเริ่มร้อนก็ใส่เศษเนื้อลงไปครับ นี่ก็ผมก็ได้เศษเนื้อมาครับ ตุ๋นหอมๆ เลยครับ ใส่เศษเนื้อ ใส่หอมใหญ่ครับ หนึ่งหัว ถัดมาก็นี่เลยครับ น้ำปรุงตี้เฮาผสมไว้ครับผม ใส่เลย ล้างออกครับ เสียดายมัน ถัดมาก็นี่เลยครับ เครื่องตุ๋นยาจีนครับ ใส่เลย ครับ ตุ๋นได้สักพักเฮาก็เริ่มช้อนฟองออกครับ ค่อยๆ ช้อนออกครับผม ใจเย็นๆ กิ๋นของอร่อยต้องใจเย็นๆ ครับ รับรองแซ่บแน่นอนวันนี้ เป๋นกับข้าวก็ดีครับ เป๋นกับแกล้มก็เยี่ยมเลย นะครับ ค่อยๆ ช้อนออกทีละหน่อยละหน่อยครับ ค่อยตุ๋นไปเรื่อยๆ ครับ เดี๋ยวกลับมาดูอีกทีครับ ตอนที่มันเสร็จแล้วเนาะ ครับ ผ่านไป 2 ชั่วโมง เปิดฝาดูสักหน่อยครับผม โอ้ย ยังหอมเลย นี่ครับ เมื่อปรุงรสเข้าที่เข้าทางแล้วครับ โอ้โห น่ากิน น่ากินขนาด ก็เตรียมตัวไปจัดจานกินข้าวกันดีกว่าครับผม เนื้อตุ๋นเปื่อยๆ มากินข้าวกันครับผม สวัสดีครับ มากินข้าวครับนี่ เนื้อตุ๋นครับ โอ้ กับน้ำแจ่วขมครับนี่ เอ้ย ครับ ราดเลย น้ำฉ่ำๆ เลยครับนี่ แจ่วขมครับ นี่ครับ เด็ดเลย เหมาะครับ ยอดเลย กับข้าวก็เหมาะครับ กับแกล้มนี่ให้สุดยอดเลย โอ้ ละลายในปากเลยครับ นะครับ เวียงๆ เลย เป็นเมนูที่ใช้เวลานานครับ แต่คุ้มค่าแน่นอน โอ้ย อื้อหือ นี่นะครับ สุดยอดเลย ลองไปครับ ไปทำกันดูครับ เด็ดเลย ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับผม